ราคาผักวันนี้ ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ สี่สิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้สองร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ยี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ยี่สิบบาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ สามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็ก วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลาง วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลัง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิด วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอท วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อ หกร้อย ลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ ห้าร้อย บาทต่อ ห้าร้อย ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ หกร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ